เดอร์ไหม
แสงส่องแสงส่อง
แดดมันดีไหมครับตอนเนี้ย
เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนาะ
เราอยู่ที่ไหนนะฮะตอนนี้
เออ
เราอยู่ที่ผามออีแด
เย้
ง
โอ้โห เนี่ยแค่แสงเย็นนะครับเนี่ยแสงตอนเย็น
หนาวมากเล
แสงเย็นสวยมากครับแสงตอนแรงตอนเย็นมากๆสวย
ย
อย่า
มากๆเลย อือหือตรงนี้เขาเรียกว่า
ลาน
ลานฮักลานกอด
ลานกอดออดหลอดที่สะเกต
กอดกอดลานไหมครับต้องนอนกอดลานไหมครับ
กอดกันได้ไหมไม่หล่น
<laughs> ลานฮักลานกอดครับตอนนี้อยู่ที่
บอกว่าข้างล่าง
ศรีสะเกษนะ
ต้นไม้แบบ
ตามมาไหมตามมาไหม
ผลัด ผลัดใบ
ผามออีแดงครับนี่ไง
เออใบไม้เปลี่ยนสี
อืม
ข้างล่างใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก
โอ้โห
ตอนนี้มันกำลังจะเป็นสีเขียวตองอ่อน
อืม
สวยมากสวยมาก
โอ้โหมาแบบเช้าไม่เห็นนะครับแบบเนี้ย ต้องมาเย็นเนาะ
โอ้อากาศดีจัง
โอ้โห
อากาศดีค่ะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณสัก 20 องศานะคะ ที่บริเวณผามออีแดง
เดี๋ยวเราดู
คนก็น้อยด้วย มาเถอะ มาเที่ยวช่วงนี้แหละ ดีที่สุดละ
อืม โอ้โหได้รับออกซิเจนด้วยนะครับ
ใช่
เขาว่าตรงเนี้ยเป็นออกซิเจน3ประเทศเลยนะ
อ๋อ
ฮะ
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นผืนป่าที่ใหญ่นะคะ มันก็ทำให้ระบบการหมุนเวียนของออกซิเจน เราได้สูดอากาศให้เต็มปอด
ขนาดตอนเย็นยังมีหมอกเลยเนาะ โอ้โหครับ โอ้โห
ไหนสามประเทศตรงไหนประเทศไหน อันนี้เราอยู่ฝั่งไทยใช่ไหมคะ
ไทยครับ
เขมรอยู่ตรงไหนคะ
เขมรอยู่ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้เราเห็นไหมคะเห็นไหม
เนี่ยฝั่งนี้ด้วย มองต้องใส่แว่นขยายครับเห็น
ต้องผ่านหมอกลงไปนะคะ อันนี้ฝั่งเขมร
ใช่
ด้านนี้จะเป็น ฝั่งนี้เป็นลาว
เป็นลาวครับฝั่งทางลาวสปปลาว
เป็นลาว สปป.ลาว
โอ้ใครว่าแสงเย็นไม่สวยแสงเย็นน่ะ ก็โคตรสวยเหมือนกันนะครับก็แปลว่าสวยทั้งวันเนาะ อืม
อืม